สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลา บิลลาฮิลอาลีลอาซีมซุมมะอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอาน ทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับนะครับเราได้อยู่ใน รายการนี้นะครับซึ่งตอนที่ผ่านมาผมได้นำเอาเรื่องของวัวบันิอิสราเอลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ลำดับที่2รองจากซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เนี่ยนะครับมาให้กับพี่น้องฟังแต่ว่าเรื่องก็ยังดำเนินไปไม่เท่าไหร่นะครับเราก็หมดเวลาเสียก่อนวันนี้เราคงต้องมาพูดคุยกันต่อนะครับว่า ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีบันิอิสราเอลคนหนึ่งที่ เป็น คน ร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองทรัพย์สินมากมายเลยแต่ว่าไม่มีลูกนะครับมีแต่ญาติใกล้ชิดมีแต่หลานนะครับประมาณนั้นแต่ว่าเตรียมหลานก็เตรียมที่จะรับมรดกแต่ก็รอว่าเอ๊ะทำไมลุงกูนี่อายุยืนจังเลยนะยังไม่ตายสักทีก็อยากจะได้มรดกแต่ด้วยกับความอะไรจะรอให้ตายนี่ก็ไม่รู้ใครจะตายก่อนใครนะ เลยสังหารลุงแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไว้ที่ทางแยกที่สำคัญที่สุดก็ทำเนียนมาหาท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ มาหาท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็มาบอกกับนบีมูซาว่าเนี่ย ลุงของฉันเนี่ยนะถูกอะไรถูกสังหารแล้วก็มันเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินนะที่สำคัญที่สุดก็คือฉันไม่พบว่ามีคนหนึ่งคนใดที่สามารถที่จะไขปริศนานี้ได้ว่าใครเนี่ยเป็นผู้ที่ฆ่าลุงของฉันนอกจากท่านคนเดียวเท่านั้นโอ้นบีของอัลลอฮ์เอ๋ยนะครับ ท่านนบีมูซานะครับ ก็ เรียก ประกาศนะครับพอหลังจากที่ได้รับข่าวการแจ้งนะครับมาถามของหลานเนี่ยนะครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็ฟานาดามูซาฟินนาสก็ประกาศไปที่มนุษย์นะครับ แล้วก็ให้บอกว่าใครนะใครที่รู้มั่งนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ว่าจะมีใครที่รู้มั่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครรู้นะใครที่มีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็บายะนะฮูละนะก็มาบอกเราหน่อยซิว่าใครเป็นคนฆ่าเนี่ย คนที่ตาย คนที่ถูกสังหารคนนี้เนี่ยใครนะแต่ว่าอะไรฟะลัมยะกุนอินดะฮุมอิลมุฮูแต่ว่าก็ไม่มีใครที่มาบอกนบีมูซาได้สักคนเดียวนะว่าใครที่อะไรใครที่ เป็นคนที่สังหารนะครับ หลังจากนั้นท่านนบี ไอคนที่อะไรคนที่สังหารเนี่ยนะก็มาหานบีมูซาฟะกอละอันตะนบียุลลอฮ์นะ นี่ ท่านนะเป็นนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ฟัสอัลลานา นะ ร็อบบะกะ เจ้าก็ลองถามอะไรลองถาม อัลลอฮ์ของเจ้าสิล่ะถามพระผู้อภิบาลของเจ้าสิล่ะอายุบายิลละนานะในการที่จะได้ให้อัลลอฮ์เนี่ยนะพระเจ้าของท่านเนี่ยนะได้มาบอกกับเรานะฟาซาอาลาร็อบบาฮูนบีมูซาก็เลยถามอัลลอฮ์ นะถามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะเอาฮัลลอฮุอิลัยฮิ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่ง วะฮีมาให้กับนบีมูซาว่า อินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตัซบะฮูบะกอรอตันนะครับว่าแท้ที่จริงนะครับความหมายจากอายะห์อัลกุรอานนะที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับว่าอินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตัซบะฮูบะกอรอตันนะครับว่าแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงใช้พวกท่านทั้งหลายนั้นอันตัซบะฮูบะกอรอตันให้เชือดวัวสักตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยพออัลลอฮ์วะฮีมานบีมูซาก็บอกฟาอาญิบู บันิอิสรออีลพอหลังจากที่นบีมูซาประกาศไปแล้วให้หาให้สืบก็ไม่มีใครรู้ว่าไม่มีใครรู้ไอ้นี่ก็บอกว่าก็มีอัลลอฮ์นี่พระเจ้าของแกนะอัลลอฮ์รู้ทุกอย่างแกก็ลองถามสิล่ะนะ พอนบีมูซาก็ถามอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็มีประกาศสิทธิ์มีวะฮีมาให้นบีมูซาว่าให้เชือดวัวมาพอนบีมูซาบอกไปเชือดวัวไปหาวัวมาเชือดฟายีบูไอ้พวกนี้ก็อะไรไอ้พวกนี้ก็ประหลาดใจเอ๊ยยังไงกันนี่เราจะมาถามหาคนมาถามหาว่าใครเป็นคนฆ่าลุงของเรามาคนไอ้บันิอิสราเอลคนเนี้ยใครเป็นคนสังหารนะครับวะกอลู พอพวกนี้ ได้รับคำชี้แนะจากนบีมูซาว่าให้ไปเชือดวัวพวกนี้ก็แปลกใจพอแปลกใจแล้วก็พวกนี้ก็อะไรวิพากษ์นะคุยกันว่าอาตัตตะคีซุนาฮุซุวา นะว่านี่ มูซานะเจ้าเอาเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องเล่นมันเป็นเรื่องสนุกสนานเหรอ มันเป็นเรื่องสนุกสนานหรือไงนี่คนตายทั้งคนเนี่ยนะพอมาบอกว่าจะให้ถามว่าใครเป็นคนฆ่ากับอะไรกับใช้พวกเราไปเชือดวัวเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ มันคนละเรื่องเลยเนี่ยนะครับ พวกบันิอิสราเอลก็บอกนะครับว่าอะไรอาตัตตะคีลูนาฮูซุวานี่เจ้านบีมูซานบีคิดว่าอะไรเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องล้อเล่นหรือไงนะสนุกสนานหรือไงก็ล่ะนบีมูซาก็บอกว่าอาอูซุบิลลาฮิอันอากูนะมินันญาฮิลีนนบีมูซาก็บอกว่าข้าพเจ้าขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เรานั้นจะเป็นจากการที่ข้าพเจ้านั้นจะเป็นผู้หนึ่งจากบรรดาผู้ที่โฉดเขลา เบาปัญญาทั้งหลาย นะครับพอบันิอิสราเอลเนี่ยกอลุดอูลานาร็อบบะกะยูบายินละนาบันิอิสราเอลก็เลยบอกกับนบีมูซาว่าอ้าวไม่งั้น นะนบีมูซาก็ลองอะไรลองถามสิพระเจ้าของท่านยูบายินละนามาฮีนะว่าให้พระเจ้าของท่านเนี่ยนะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แจกแจงชี้แจงแถลงไขมาให้กับพวกเราซิว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงไอ้วัวที่ใช้เชือดเนี่ยมันเป็นยังไงก็ล่ะนะนบีมูซาว่าอินนะฮูยากูลุอินนะฮาบะกอรตุน ลาฟาริดุนนะวะลาบิกรุนนะครับก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าบอกว่านบีมูซาก็บอกกับบันิอิสราเอลว่าไอ้วัวที่ใช้ให้เชือดเนี่ยนะมันก็คือวัวที่อะไรไม่อย่าแก่มากนะนะอย่าเป็นวัวที่อะไรแก่วัวที่อ่อนแอนะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นวัวที่อะไรวลาบิกรุนก็คือวลาซอกีรอ แล้วก็อย่าให้เป็นวัวที่อะไรเล็กเกินไปขนาดเนี่ยเล็กเกินไปนะครับอันนี้นบีมูซาก็มาบอกว่าอัลลอฮ์บอกมาอย่างนี้นะบอกว่าอะไรวัวตัวนั้นจะต้องเป็นวัวที่ ไม่อะไรไม่โหยโรยแรงไม่อ่อนละโหยโรยแรงไม่แก่มากไม่ใหญ่แล้วก็อะไรไม่ใหญ่มากเกินไปแล้วก็ไม่เล็กมากเกินไปอาวานุมไบนาซาลิกะคือให้อยู่ระหว่างกลาง อายุก็ระหว่างกลางนะครับแล้วก็ขนาดก็ระหว่างกลางนะครับอยู่ระหว่างกลางใบนันบิกริวันฮุรมานะระหว่างอะไรระหว่าง อายุไม่เยอะแล้วก็ต้องอะไรไม่เล็กเกินไปนะครับนะ นบีมูซาก็บอกบันิอิสราเอลนะครับจบไหมก็ลุดอูลานาพวกบันิอิสราเอลก็บอก ร็อบบะกะอยู่บายินละนามาลานุฮาพอบอกถึงขนาดบอกถึงสัดส่วนบอกถึง อายุแล้วเนี่ยนะ บันิอิสราเอลนึกว่าจะจบแล้วก็ไปเอาวัวมาเชือดเลยเพื่อที่จะได้รู้กันว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับบันิอิสราเอลทำยังไงรู้ไหมจบไหมไม่จบนะครับอ้าวไม่งั้นถามอัลลอฮ์ของเจ้าอีกทีว่ามาลานุฮา มันสีอะไร เห็นไหมครับไอ้วัวที่เป็นเชือดเนี่ยมันอะไรมันสีอะไรกอละอินนะฮูยากูลิอินนะฮาบะกอรอตุนซอฟรอฟากิอุลลานุฮานะบอกว่าอ๋อวัวตัวที่จะให้เชือดเนี่ยนะก็เป็นวัวที่อะไร บะกอรอตุนซอฟรอนะวัวสีอะไรเหลืองเหลืองวัวสีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ตาซุรุนนาซิรีนที่พอเวลา คนที่เห็นเนี่ยเห็นแล้วก็จะมีความเขาเรียกมีความพิศวง นะพอเห็นแล้วโอ้โหมันเป็นคือไอความแปลกนะครับ ความสวยบางทีมองวัวนะมันก็มองว่ามันก็วัวตัวนึงมองธรรมดาแต่นี้ว่า พอบันิอิสรออีลถามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเอาวัวแบบไหนอัลลอฮ์ก็บอกแล้วเอาอายุแบบนี้นะไม่แก่มากแล้วก็อย่าให้มันเล็กมากบอกอายุบอกขนาดไปบันิอิสรออีลก็บอกเอาไม่งั้นแล้วมันสีอะไรล่ะเห็นไหมมันสีอะไรดูอัลลอฮ์เล่าไว้นะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่าเอาสีเหลืองแล้วกันนะวัวตัวนั้นเอาสีเหลืองแล้วก็พอเวลามองดูแล้วคนมองเนี่ยมองแล้วให้มันมีความก็เรียกมีความพิศวงนะมีความดูแล้วโอ้มันแม่มันวัวนี่มันสวยมันไม่ธรรมดานะครับพอบอกสีแล้วกอลุดอุลานาร็อบบะกะยูบัยยินละนามาฮี ไม่งั้นบอกอีกทีนึงสิอัลลอฮ์เล่านะบันิอิสราเอลบอกกับนบีมูซาบอกเอาไม่งั้นนบีมูซาลองบอกให้บอกกับอัลลอฮ์บอกกับพระผู้เป็นเจ้าอีกทีที่ว่าให้รายละเอียดกับพวกเราอีกสักหน่อยว่ามาฮีนะ เพราะมันยังไงกันแน่อินนั่นบากรอตาชาบะฮะอะไรนา บอกขนาด <laughs> บอกอายุบอกสีแล้วจบไหมไม่จบเห็นไหมครับนี่คือบันิอิสราเอลทำไมพี่น้องครับทำไมอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าถึงเรื่องของบันิอิสราเอลเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับจนกระทั่งบรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยบรรดามุฟัสซิรีนเนี่ยมองดูว่าเหมือนกับเป็นคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเหมือนเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ที่ตอบกับนบีมูซานะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ประทานให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ดูเล่ากับบันิอิสราเอลนะครับเล่าเรื่องของบันิอิสราเอลกับนบีมูซาเนี่ยเยอะไปหมดหลายที่ด้วยกันนะครับเหมือนกับประดุจดังว่าอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานให้กับนบีมูซาเพราะเรื่องของบันิอิสราเอลเยอะไปหมดก็นี่ไงล่ะทำไมจะไม่เยอะแค่ว่าให้เชือดวัวตัวนึงเนี่ยเห็นไหมเขาถามกี่คำถามแล้ว นะครับให้เชือดวัวตัวนึงเอาขนาดไหนเอาอายุเท่าไรพอบอกแล้วอย่างนี้อย่างนี้พอได้อายุแล้วแล้วมันสีอะไร พอได้สีแล้ว แล้วก็แล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าวัวมันก็เหมือนกับวัวดูเห็นไหมนี่บันิอิสราเอลนี่แหละเราถึงได้เล่าถึงอะไรพวกนี้เอาไว้เยอะเหลือเกินนะครับบอกว่ามาฮีอินนั่นบะกรตะชาบะฮะไลนา บอกวัวเนี่ยมันก็อะไรมันก็คล้ายๆกันหมดแหละนะวัวเหมือนวัวถ้าพูดภาษาบ้านเราวัวมันก็เหมือนวัวแหละว่าอินนาอินชาอัลลอฮุละมุฮตะดูนแล้วก็แท้จริงพวกเราเนี่ยนะหากอัลลอฮฺตะอาลาทรงโปรดอะไรทรงอะไรล่ะอินชาอัลลอฮ์ทรงปรารถนาแล้วเนี่ยนะก็ขอให้พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ให้ทางนำด้วยเห็นไหม บันิอิสราเอลบอกกอละอินนะฮูยะกูลุอินนะฮา บารกอรอตุลลาซาลูลุนนะ เขาบอกว่าเอาอย่างงี้ อัลลอฮ์ก็เลย พอนบีมูซาถามใช่ไหมว่างัวเนี่ยมันเหมือนกันหมดวัวนะวัวนะครับผมจะพูดจะติดคนคอเรียกงัวนะวัวนะครับวัวมันก็จะเหมือนกันหมดแล้วนะไหนลองบอกขอให้อัลลอฮ์บอกไม่ชัดอีกสิ อัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าอะไรอ้าวป้านะไอ้วัวเนี่ยนะก็คืออะไรไอ้นบีมูซาไปบอกว่าอินนา บากอรอตุนว่ามันก็เป็นวัวที่ลาซาลูลุนไอลาอยู่ซัลลิลูฮัลอามันก็คือ <coughs> เป็นวัวที่ สามารถที่จะทำงานได้เจองานแล้วไม่ใช่เป็นงานวัวขี้เกียจนะครับสามารถที่ทำได้ตุตีรุนอัตนะครับก็คือ จะต้องอะไรเป็นวัวที่ อะไรไม่ ไลซัตบีซูลูลินฟะตุซีรุลอัตนะครับเป็นวัวที่จะต้องไม่ใช่วัวที่บีซูลูลนะเป็นวัวที่ว่ามันต่ำต้อยนะ ด้อยค่าวาลาตัสกิลฮัรนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นวัวที่ไม่สามารถที่จะ ทดน้ำหรือว่าให้น้ำได้ไม่ใช่เป็นวัวแบบนั้นนะครับ และจะต้องเป็นงัวที่อะไรมุซัลละมะตันมุซัลละมะตุนนายะนีมุซัลละมะตุนมีนันอุยูบหมายถึงจะต้องเป็นวัวที่ไม่มีตำหนิอะไรนะครับหางจะต้องไม่ขาดหูจะต้องไม่แหว่งอย่างเงี้ยปากจะต้องไม่โวนะครับจะต้องเป็นวัวที่มีคุณลักษณะนะมีลักษณะที่อะไรล่ะ เขาเรียก สลามะมินัลอุยูบนะครับเป็นวัวที่ปลอดภัยจากข้อตำหนิใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ ลาชียะตะฟีฮาไอลาบายาดอฟีฮาแล้วก็จะต้องไม่มีสีขาวนะครับไม่มีผานขาวด้วยกอลุลอานายิตาบิลฮัก นะบอกว่า พวกนี้ก็บอกว่าโอ้นี่เอาละเอาละนะ เวลานี้เนี่ยพวกเรารู้แล้วนะว่าอะไรเอาความจริงมาให้แล้วนะฟาดาบาฮูฮา พวกนี้พอได้ถามไปถามมาถามจนกระทั่งอะไร ความอะไร รู้ความจริงแล้วไม่รู้จะถามอะไรแล้วฟัดาบะฮูฮาก็ไปเอาวัวมาเชือดว่ามากาดูยัฟอาลูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรพวกนี้เนี่ยนะเกือบที่ว่าอะไรว่ามากาดูยัฟอาลูนเกือบที่ว่าจะไม่ถามไปถามมาเกือบที่ว่าจะไม่ต้องเชือดอยู่แล้ว เห็นไหมเกือบที่จะไม่ต้องทำอยู่แล้วนะครับอันนี้ บอกว่าถ้าหากว่ากลุ่มชนนี้เนี่ยนะในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เชือดวัวเนี่ยนะแล้วก็ไปเอาวัวมาตัวหนึ่งแล้วก็มาเชือดเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นอะไรมันก็จบแล้วมันก็วัวตัวหนึ่งเหมือนกันแหละแต่ว่าพวกบันิอิสรออีลเนี่ยชัดดาดูอาลาอัมฟุซิฮิมนะเขาเรียกสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองเนี่ยมีความยากลำบากในการที่จะทำตรงนั้นนะฟาชัดดะดัลลอฮุอะลัยฮิมอัลลอฮ์ก็เลยทำให้มันยากขึ้นไปใหญ่เลยนะสร้างเงื่อนไขให้มันยากถามเพื่อที่จะอะไรถามเพื่อที่จะให้มันยากอัลลอฮ์ก็เลยให้พวกบันิอิสรออีลเจอแต่ความยากนะบอกว่าถ้าหากว่า บันิอิสรออีลเนี่ยกลุ่มชนบันิอิสรออีลเนี่ยนะได้ยกเว้นคือไม่มีอะไรบอกว่า อะไร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เชือดก็ไปเอาวัวมาเชือดแล้วเนี่ยนะไม่หานะไม่อะไรเนี่ยหากอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้ข้อยกเว้นเนี่ยนะพวกนี้ว่าอินนาอินชาอัลลอฮุละมุฮตะดูนเขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยก็จะไม่อะไรไม่หาข้ออิสติสนามาว่าอินชาอัลลอฮ์ละมุฮตะดูนนะเขาบอกว่าละมาฮูดูอิไลฮาอะบะดันถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะว่าถ้าหากว่ากลุ่มชนกลุ่มนี้เนี่ยนะอัลลอฮ์ซุบฮาพวกเขาเหล่านั้นไม่มีข้อยกเว้นใดๆนะพวกเขาไม่ได้กล่าวว่าอินนาอินชาอัลลอฮุละมุฮตะดูนเนี่ยนะเขาบอก ถ้าบันิอิสรออีลไม่กล่าวอย่างนี้ไม่พูดอย่างนี้พี่น้องรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นละมาฮูดูอิไลฮาอับดันพวกนี้บันิอิสรออีลทั้งหมดจะไม่มีใครได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นคนพวกนี้ก็จะอะไรจะไม่มีวันที่จะพบวัวซึ่งที่ อะไรถูกให้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ อิลลาอายุซุนอินดาฮานะนอกเสียจากว่าจะเจอแต่วัวที่แบบ อายุซุนอินดาฮานะยาตามาวะฮิยะละกอยิมะตุนอะลัยฮิมนะบอกว่าก็จะคือที่บันิอิสรออีลได้ถามอย่างนี้เนี่ยเนื่องจากว่า บางริวาในบางริวายะเนี่ยนะครับพี่น้องถามเพื่อที่จะดึงเวลาด้วย นะที่จะไม่ทำนะเพื่อที่จะดึงเพื่อที่จะถ่วงเวลาเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าพอ คนที่ไปถามเนี่ยนะไปถามเพื่อที่จะกลบเกลื่อนไม่ให้ใครเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ฆ่าพออัลลอฮ์บอกมาถ้าไปฆ่าพอไปเชือดวัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาส่วนหนึ่งของวัวเนี่ยมาตีที่คนตายเนี่ยนะครับมาตีที่คนตายคนตายก็จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะบอกว่าใครฆ่าเพราะฉะนั้นการที่บันิอิสราเอลคนนี้เนี่ยที่ถามเนี่ยนะครับหนึ่งในจากผู้ที่ไปถามนบีมูซาก็คือคนที่ฆ่าก็เลยถามให้มันยากเข้าไปถามให้มันยากเข้าไปเกือบว่าจะไม่ต้องเชือดนะครับเพราะว่ารู้อยู่แก่ใจว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ใช้ให้เชือดแล้วก็ทำเนี่ยยังไงก็ต้องรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับยังไงก็แล้วแต่ต้องรู้ว่าต้องรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่าเขาก็เลยถามอย่างนู้นแล้วก็ถามอย่างนี้แล้วก็ถามนะครับเพื่อที่จะดึง ทวงเวลาเอาไว้นะครับไม่ให้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่าอันนี้นะครับอันนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็เอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ไปวางเอาไว้เป็นหัวบทนะครับเพื่อที่จะอะไรหนึ่งนะครับให้รู้เอาไว้ว่าบันิอิสราเอลช่างถามสองบันิอิสราเอลนั้นนะครับ มีเขาเรียกมีเล่ห์มีเหลี่ยมมากมายการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าถึงบันิอิสราเอลเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็เพื่อเป็นการเปิดโปงนะครับถึงการเฉไฉนะครับถึงการบิดเบือนถึงการมีเล่ห์เหลี่ยมของพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นข้อคิดนะครับเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นจะต้องน้อมนำเอาจากสิ่งที่อัลกุรอานได้เล่าเอาไว้ให้กับพวกเราฟังพี่น้องครับรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราคงจะต้องมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา